สนับสนุนโดย เอ็ม จี Liverpool Thailand โปรฮอตที่สุดณตอนนี้ MG ZS ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ของแถมจัดเต็มอนุมัติง่ายได้รถชัวร์ๆสำหรับแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลของแถมจัดเต็มอนุมัติเร็วได้รถชัวร์ถ้าท่านใดสนใจที่เป็นแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลพิเศษณตอนนี้เลย แอดไลน์เลยลิงก์ข้างล่างนี้นะครับถ้าหากบอกว่ามาจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ลดพิเศษอีกนะฮะ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สูตรสำเร็จของซาลาห์สู่การเป็นยอดนักเตะ เคล็ดลับสู่ยอดแข่ง โมเมซาลาห์นะครับให้สัมภาษณ์กับฟรองซ์ฟุตบอลนิตยสารชื่อดังแห่งฝรั่งเศสร่วมพูดคุยในเรื่องต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเคล็ดลับการดูแลตัวเองทั้งในเรื่องของการฝึกซ้อมและการคุมอาหาร โมเมซาลาห์กองหน้าจอมดาวซัลโวของลิเวอร์พูลเปิดใจไม่มีเม้มถึงการดูแลตัวเองจนทำให้ในตอนนี้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ซึ่งเจ้าตัวก็เปิดเผยว่าการทำสมาธิเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ตนจดจ่อในสิ่งที่ทำ ตอนอยู่ที่บ้านนะครับผมพยายามนั่งสมาธิคนเดียวให้ได้ทุกวันวันละ สิบถึงยี่สิบ นาทีซาร่าผู้เปลี่ยนบ้านของตัวเองให้เป็นศูนย์ดูแลสุขภาพเปิดเผย มันก็จริงนะที่ผมชอบบอกว่าบ้านของผมก็เหมือนโรงพยาบาลเลยซึ่งภรรยาของผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่นัก บ้านของเรามีสองห้องเอาไว้สำหรับเครื่องฟิตเนสที่แตกต่างกัน ซึ่งบ้านของผมสามารถทำโครโอเทราพีนั่นก็คือการบำบัดด้วยความเย็นได้อีกด้วยและมีเครื่องปรับความดันบรรยากาศสูงผมมักจะหาทางพัฒนาร่างกายของผมอยู่เสมอภรรยาบอกกับผมว่าผมใช้เวลากับเครื่องเหล่านี้มากกว่าเธอเสียอีก หากการฝึกกำหนดในตอน สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาผมจะไปถึงก่อนเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงและหลังจากนั้นก็กลับในอีกชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งต่อมา นอกจากนี้ซาร่ายังพูดถึงเรื่องการคุมอาหารอย่างเข้มงวดโดยบอกว่าแม้ตัวเองจะชอบกินเบอร์เกอร์แต่เขาพยายามจะกินให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ผมชอบบรอกโคลีมันเทศปลาไก่และมักจะใส่สลัดอยู่เสมอและเมื่อไรที่ออกไปกินร้านอาหารใหญ่ๆที่ลอนดอน ผมชอบกินพิซซ่ามากสุดเดือนละครั้งผมชอบเบอร์เกอร์แต่ผมแทบไม่เคยกินมันเลยเพราะเมื่อกินแล้วน้ำหนักผมจะเพิ่มขึ้น ก่อนที่เจ้าตัวจะบอกว่าทำไมบางครั้งเขาถึงถอดเสื้อออกตอนฉลองยิงประตูโดยซาร่าระบุว่าเขาภาคภูมิใจในร่างกายของตัวเอง เมื่อคุณฝึกฝนอย่างหนักเพื่อทำให้ร่างกายสมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็คุณไม่จำเป็นต้องอายใครเลย ยังไม่ดีพอ สื่อเปิดเผยนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมปัดดีลของมาเน่จากพี่เสือเป็นหนที่สาม มีรายงานว่าไบเยิร์นมิวนิกนะครับเตรียมอกหักอีกเป็นครั้งที่สามกับดีลการซื้อซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลเนื่องจากข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์ยังถูกปฏิเสธไปอีกแต่ทีมเสือใต้ก็พร้อมให้งบเสนอเพิ่มเติมครั้งที่สี่ซึ่งจะถึงราคาที่หงแดงตั้งเอาไว้แถมยังมีการประกันงบประมาณสำหรับดีลนี้ไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ตามการรายงานจากเดลิเมล นับตั้งแต่การประกาศไม่อยู่กับลิเวอร์พูลหนึ่งวันให้หลังจากความพ่ายแพ้ในรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อเรอัลมาดริดเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยไบเยิร์นมิวนิกคือสโมสรแรกที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวมาเน่ จากลิเวอร์พูลมาแล้วถึงสองครั้งสองคราโดยครั้งแรกยื่นไปยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์ราวๆเก้าร้อยล้านบาทและครั้งที่สองอยู่ที่สามสิบล้านปอนด์ราว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทแต่ครั้งที่สองก็ถูกบอร์ดบริหารของทีมปัดตกไปทั้งหมด และเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ได้มีการยื่นข้อเสนอไปครั้งที่สามแล้วที่จำนวนเงินสี่สิบล้านปอนด์หรือราว หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาทแต่ดีลดังกล่าวก็ยังไม่ได้รับการตอบรับจากหงส์แดงซึ่งล่าสุดครับเดลิเมลสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าข้อเสนอที่สามอาจถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธทิ้งไปหลังสโมสรกำลังต่อสู้กับค่าตัวของดาร์วินนูเยสอยู่ในเวลานี้ทำให้บอร์ดบริหารของไบเยิร์นมิวนิกเตรียมถึงขั้นสูงสุดซึ่งคาดกันว่าจะยื่นสูงสุดที่ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งจุดแปด พันล้านบาทเพื่อเป็นข้อเสนอสุดท้ายให้กับสโมสรที่จะยื่นให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาและมีข้อมูลเปิดเผยว่าบอร์ดบริหารทัพเสือใต้เตรียมเงินไว้จบดีลนี้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราวๆ สองจุดสอง พันล้านบาทหากถูกปฏิเสธครั้งที่สี่ โมนาโกเอาด้วยล่าทาคุมิมินามิโนะ โมนาโกก็เป็นอีกทีมที่สนใจในตัวทาคุมิมินามิโนะในหน้าร้อนนี้ตามการรายงานจากฟุตแมกกาโต ซึ่งเกียรติรายงานก่อนหน้านี้ว่ากองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นกำลังเป็นที่สนใจหลายๆสโมสรบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งทางลิเวอร์พูล ไม่ปิดโอกาสการย้ายทีมและวางราคาที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ด้วยกัน ล่าสุดสื่อแดนน้ำหอมเปิดเผยว่าโมนาโกพร้อมลงสนามเล่นและตัวแนวรุกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้หลังจากเพิ่งปล่อยตัวโอเลเลียงซูอามานีออกจากทีมไปให้กับเรอัลมาดริดซึ่งส่งผลให้สโมสรมีเงินทุนในการเสริมทัพจำนวนมาก รายงานจากฟุตแมกกาโตระบุว่ามินามิโนะมีค่าตัวราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรโดยนักเตะนะครับที่ย้ายจากเซาท์บวร์กไปเล่นกับหงส์แดงเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่กลับไม่มีโอกาสลงสนามเท่าที่ควรซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมาก็ลงเล่นไปเพียง ยี่สิบสี่ เกมจากทุกรายการพร้อมกับผลงานยิง สิบ ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์นอกจากนั้นด้วยการที่ลิเวอร์พูลมีข่าวกับดาวินนูเนสอย่างหนักส่งผลให้ต่อตำแหน่งมินามิโนะโดยตรงซึ่งทางหงส์แดงพร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีมหากได้ราคาที่เหมาะสม สำหรับโมนาโกนะครับกำลังมองหากองหน้ารายใหม่เพื่อลดภาระงานวิซามเบเนดาและเควินฟอลันส์ ถึงแม้ว่าจะมีกองหน้าอีกรายอย่างเมียนโรนส์โบอาดู ภายในทีมนะครับแต่แข้งชาวฮอลแลนด์ก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังในซีซั่นล่าสุดนะครับ ฟูลแลมหวังดึงสองแข้งหงเมนามิโนะและเนโกเลียมไปเสริมทัพตลาดซัมเมอร์นี้ หนังสือพิมพ์ลิเวอร์พูลโคนครับสื่อท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลรายงานมาว่าฟูลแลมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าหวังดึงทาคุมิมินามิโนะและเนโกวิลเลียมสองแข้งตัวสำรองของลิเวอร์พูลไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แต่นี้คาดการณ์กันว่าหงส์แดงจะยอมปล่อยตัวทั้งคู่หากสามารถปิดดีลคว้าตัวดาวินนูเยสแนวรุกของเบนฟิก้ารวมถึงดาวรุ่งจากอาเบอร์ดีนคาวินแรมซี่ มาร่วมทีมได้เป็นผลสำเร็จ รายงานเปิดเผยว่าเอเย่นชาวญี่ปุ่นของมินามิโนะได้เดินทางไปอังกฤษเพื่อเจรจาเรื่องอนาคตของแข้งแดนประดิบแล้วโดยคาดการณ์ว่าหงแดงตั้งค่าตัวไว้ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ราว เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาทส่วนในโกเลียมน่าจะขาย สิบห้า ล้านปอนด์ราว หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับพรุ่งนี้ก็ลุ้นดีลของดาวินนูเยสนะครับกำลังบินตรงมาที่ลิเวอร์พูลนะครับเราจะเห็นการชูเสื้อหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่บอกน่าจะถึงวันจันทร์นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ